โยสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ครับ พบกับผมอีกครั้ง Stormy Knight นะครับ วันนี้ บ้านสุดท้ายเป็นแก๊งสกายมาครับบ้านสุดท้ายบ้านน้องบิ๊กเลยนะครับ โอ้บิ๊กนะครับ อืม คือทีมแรกเนี่ยผมก็ใช้ทีมหลักผมสู้นะครับ แต่ว่า ทีมล่างเนี่ย ผมลังเล แต่จำได้ว่าฟีนิกซ์ไฟเขาเด็ดดวงนะครับ อืม ผมคิดอยู่ว่าจะใช้ยังไงดีนะ คิดว่าจะจัดประมาณนี้ไหมอืม พอไม่วิวไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลยครับ อีกวิธีก็คืออันนี้ครับ อันนี้คือผมมีวิวนะครับ ลุมฟินิกซ์ให้ตายครับ เสียงเสียงครับ โอ้ มาเกาะแตกอีกนะครับ โชคดีที่มันไม่บับดาบ โอ้ โชคดีอีกกว่าก็คือ ผมเร็วกว่าเขาน้องเขานิดเดียวครับ ถ้าทางจะต้องไปลุ้นบ้านสองนะครับ ผมต้องหาทีมที่มั่นใจกว่านี้ครับ มั่นใจกว่าทีมอื่นๆที่ผมใช้อยู่นะ คอนก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ครับ ยิ่งหวานี่ยิ่งเสียวเสียวครับ <laughs> โอ้เต็มหลอดเลยครับ วืดไม่วืดนะครับ โอเคปลอดภัยแล้วครับ แปะแปะแปะวืดสามทีเลยนะ <laughs> โอเค โอเค วันนี้อ่าอาทิตย์นี้รู้สึกว่าทีมนี้จะไม่ไม่แพ้เลยนะ ถ้าจะไม่ผิดนะ โอเคครับ บ้านคุณเฮดนะครับ คุณเฮดนี่เป็นเพื่อนผมนะ แม่งบัฟจริงด้วยครับ เอาละครับ จะเป็นใครครับ โห เรียบร้อยครับหนึ่งศพ โอ้คอมโบเรียงดีจริงๆครับ ขอเอ็กต้าหน่อยสิ โอ้โห โอ้เกาะแตกอีกนะครับ อื้อหือ เออ โอ้ทีมนี้เก่งน่าดูเลยครับ เบรก ต้องคิดแล้วว่า จะเอาเสมอหรือจะเสียบิดมันโอกาสชนะน้อยมากเลยครับ จะเสียอนูบิสกับบีดไฟนะครับ อืม บ้านหลังนี้ยังไม่มีตัวแก้นะครับ โอ้แต่เป็น ดี เค ไฟนะครับ เลือดเยอะด้วยนะครับ ดี เค ไฟ คิดสักครู่นะครับ คิดถึงช้างนะครับ คิดถึงช้าง ค้อน โฮลุสนะครับ ไม่ก็อาจจะเป็นช้างค้อนอันดีนอะไรอย่างนี้นะครับ คือโฮลุสโฮลุสมันเหมาะกับทีมไว อย่างนี้ดีกว่าครับ คือพอผมลองใช้โฮลุสแล้วเวลาเจอธาตุไฟไม่ควรเอาโฮลุสไปครับ เข้าใจว่าทำไมถึงในกิวผมถึงเอาบาวตี้ไฟไปบ้าง เอาครูไฟอ่าครูลมไปบ้างนะครับ โอเค ทางสะดวกครับ อ่า โอเค โอ้โอ้แรงนะครับ โอ้สามที เชี่ยมากครับ <laughs> เผื่อไม่ตายนะ โอ้ จิตใจทำด้วยอะไรครับ พีแสง แล้วแรงด้วยนะ ไม่ใช่เบาๆนะ ชุบรัวๆนะ เอ็กต้าสามสี่ทีตลอดครับ ซื้อรูนวัดไหนครับเนี่ย อาจจะต้องไม่ต้องบัฟปีกแล้วนะ เน้น damage เลยดีกว่า เดี๋ยวมันก็จะชุบพิษไฟมั้ง เลสแม่งโคตรเยอะครับ <laughs> มีคนบวกกันใหญ่เลยนะครับ เวลาใกล้จบแล้วครับ อืม ชุบตัวเดิมตลอดเลยครับ อย่างดีที่แม่งฆ่าง่ายนะครับ พยายามให้มันติดพิษไว้เยอะๆ มันจะได้ตายด้วยพิษนะครับ เรียบร้อยครับ มาลุ้นบ้านสองอีกแล้วครับ ปาบเขาให้ครับ อื้อหือ แล้วฮิวไม่มีผลนะครับ อื้อหือ อ่า เชี่ยนี่มันแสบกว่าครับ <laughs> เดี๋ยว เอ่อ ดี เค ผมเอาช้างโพโวเอาครับ มานี่ลูก หู ตีโคตรแรงอะครับ ขนาดช้างนะครับ <laughs> ผมวกไว้ อืม ไม่ติดเลยครับ สามพันนะครับ โพวกไว้ ลาก้อย นี่แน่ครับ ตบโคตรหนัก <laughs> ค่อนข้างเซฟนะอย่างนี้ นี่แน่โดนช้างตายครับ <laughs> โอเค อ่า โอเค อ่า ทีมบนก็อย่างนี้เลยครับ ที่ไม่เรื่องมากเพราะว่าผมเลือกบ้านเขียวเลยครับ บ้านเขียวบ้านไหนว่างบวกไปเลยครับ เวลามีจำกัดเหลือเกินครับ <laughs> เพื่อนๆจะได้ตีง่ายนะครับ เขาก็ต่างคนต่างจิ้มบ้านเขียวกันไปครับ ตามทฤษฎีเราต้องฆ่าตัวที่ น่าเบื่อที่สุดก่อนใช่ไหม เชดโดหมื่นสี่ครับ มาแล้วครับ ท่าจังไรของมันครับ อ่า เชดโดหมื่นเก้า อีฟีน้ำนี้หน้าตามันไม่ได้ดูเก่งดูเท่อะไรเลยนะ <laughs> แต่มันเก่งสุดละ อื้อหือโอ้โหสามเอ็กต้าครับ เอาที่ พี่สบายใจเลยครับ ปิดจ็อบครับ บอกลาเพื่อนๆหรือยัง บาย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ยิงไม่ให้เกรงใจช้างเชิงเลยนะครับ ยิงช้างซะ <laughs> พุงปิ้นเลยครับช้างผม ต้องรอท่าไม่ตายนะครับ ก็ยื้อๆไปครับ สังเกตกันไหมว่าเดี๋ยวนี้อีฟีดมือยิงโคตรแรงแล้ว <laughs> เป็นสาย damage กันทั้งนั้นเลย โอเค จะได้ใช้ท่าไม่ตายสักทีครับ คิดว่าจะทุบ ไม่ไม่ไม่ได้ครับ ต้องทุบต้องทุบเจ้าอีฟีนี่แหละครับ เพราะว่าผมคิดว่าเจ้าพัดลมเลือดเยอะครับ ป้าบเขาให้ครับ เสียเวลาจังครับ <laughs> กดมือดีกว่า เลสโคตรเยอะครับ ต้องรอท่าไม่ตายนะ ต้องตอดเลือดด้วยนะครับ ระหว่างนั้น อืม ตายไหมวะ ไม่ตายจริงๆด้วย ถ้าเมื่อกี้ผมตีไปพลาดนี่เสียเวลาเยอะเลยครับ ปาบเขาให้ครับ โอเคครับ สอง win หนึ่ง draw นะครับ จบกันไปสำหรับกิล อ่า กิลกายมอนสเตอร์นะครับ เป็น อ่า ธงสุดท้ายนะครับ ของ ของสัปดาห์นี้ครับ ไม่รู้ว่าจะจบอันดับที่เท่าไหร่นะครับ ก็ดู Battle Log ก็ตอนนี้อยู่อันดับห้านะครับ อ่า ชนะมาไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆ ก็ ขอกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับ เผื่อจะ ผมคำนวณ สกอร์ไม่เป็นนะ โอเค ไปแล้ว ผมขอตัวไปพักผ่อนทานข้าวก่อนนะครับ เพื่อนๆก็พูดคุยกับผมได้ ใต้คอมเมนต์ หรือจะไปพูดคุยใน inbox แฟนเพจผมได้นะ ผมจะส่งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ทุกคลิปของ Guild War โอเค วันนี้สวัสดีครับ